หลังจากนี้ก็จะเป็น EP ต่อไปแล้วเราไปเจอกันที่เกาะช้างเราจะเดินทางออกไปเกาะช้างกันวันนี้แหละ เราก็จะเตรียมตัวออกเดินทางไป แล้วค่อยดูบรรยากาศบนเกาะช้างว่าบนเกาะช้างเป็นยังไงบ้าง เรามาครั้งนี้เรามาด้วยกับนี่ เรามากับมอไซค์คันนี้
นี่เขามากินข้าวกับเอ็มปะ
เนี่ยที่บอกเติมน้ำมัน
ก็ไม่มี บ้านธรรมชาติมาก ข้าวเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่ที่เราคุณโอ นี่นะคะ เรามาถึงแล้วเกาะช้างเฟอร์รี่ เราก็ต้องต่อคิวเข้าไปนะคะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเตรียมตรงนี้แป๊บ โอ้ย
ขนของขนอะไรไปทำแบบ
นี่มันมีเรือที่แบบว่าเราซื้อแบบจากกรุงเทพมาเลยก็ได้นะเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นชื่อ ก็คือเขาแบบซื้อจากสุวรรณภูมิเลย แล้วก็นั่งเรือข้ามไปเลยรวมหมดทุกอย่าง ดีไหม
มันเป็นทัวร์ไง มันเป็นทัวร์แบบ
ไม่ใช่ทัว มันเป็นแบบบริษัทเรือ
อ๋อคือกรุงเทพเกาะช้างอย่างเงี้ย
แล้วก็ ใช่ใช่ นี่ทุกคนไม่รับสแกนนะรับแค่เงินสดเตรียมเงินมาด้วย เดี๋ยวเรามาบอกราคาทุกคนนะคะว่ากี่บาท ปกติเรา มาเราแบบขับรถยนต์มาไงเราไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์นี่ครั้งแรกที่เอามอเตอร์ไซค์ข้ามเป็นไงตื่นเต้นไหม
ต้องรอลุ้นบรรยากาศข้างบนเรือครับ ครั้งแรกด้วยการ พารถข้ามเรือ รถมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่รถยนต์
นี่เห็นไหม รอลุ้นรอลุ้น เดี๋ยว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  ตรงนี้จะเป็นจุดรอ ขึ้นเรือนะคะทุกคนจะเป็นแถว นี่ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ต้องมาจอดตรงนี้นะคะ นี่เรือกำลังมาแล้ว สวยไหมทุกคน เรือกำลังมาแล้ว ตรงนี้ก็จะมีทางเป็นทางออกห้องน้ำนะคะแล้วก็ไปซื้อของได้ ตรงนี้ก็มีข้าวขายด้วยสำหรับใครหิว ที่นั่งรอ แบบเราเคยมาช่วงเสาร์อาทิตย์อะทุกคนคือเยอะมากคือ รอเรือน่าจะ3 รอบอะน่าจะ2 ชั่วโมงกว่าได้เลยอะ เรือมันเหมือนจะมีทุกแบบ1 ชั่วโมงนะคะทุกคนมาก็ต้องแบบ เผื่อเวลาด้วย นี่ตอนนี้ก็มีร้านขายของ ห้องน้ำสำหรับใครที่ ไม่ไหวนะคะก็มาเข้าได้ ตรงนี้ กำลังรอข้ามนะคะ นี่ รถเรา รอสักพัก มีสองลำเลยนะคะนี่ อันนี้อีกลำหนึ่งอันนี้อีกลำหนึ่ง เราน่าจะได้ขึ้นลำนี้ กำลังขึ้นเรือนะคะผม ครั้งแรกน้องดำ ดำไปไหนน้องดำไปไหนงงงน้องดำงงง นี่พี่น้องดำเฉียงหน่อยเฉียงหน่อย นี่ขึ้นมาบนเรือแล้วลงแป๊บ ลง มาขึ้นไปข้างบน เรือออกแล้ว โอ้ เป็นไงลมเย็นไหม
มันลมฝนเลยแต่มันเย็นไงแต่มันไม่มีฝนหรอกแต่มันเย็น
ไม่แต่น้ำมันใสนะถ้ามันแบบมีแดดอะดูดิตรงนั้นแบบ
ไม่ตรงนี้มันเป็นท่าเรือ
โอ้ยฝนจะตกอีกแล้วป้าเหมือนเกาะฟ้าใสแต่มึงเนี้ย ก้อนเนี้ย เนี่ยก้อนเนี้ยทุกคน นี่ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่เรามา โหน้ำใสอยู่นะน้ำใสอยู่นะ เราใส่แว่นดำด้วยไงมันดำอะที่จริงน้ำมันใสนะ
ว่าไปบรรยากาศหลังเรือก็สวยเหมือนกันนะ เดินทางที่จะไปเกาะช้างอีกประมาณ45 นาทีก็จะถึงเดินทาง จะถึงแล้วเกาะช้าง ไปเราขึ้นเกาะช้างกัน ไปครับ
เออ ตอบก็ได้ว่า นี่เรา drop อยู่ที่ <coughs> สลักเพชรนะคะ นี่ทุกคนขี่มาเจอสลักเพชรแล้วก็ขี่รถตรงไป นี่เราเจอสลักเพชรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็ต้องขี่เข้าไปในซอยเล็กๆ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มานะ <coughs> นี่เป็นซอยเล็กๆ โอ้เล็กจริง <laughs> ซอยเล็กๆเล็กจริง นี่ท้าทายท้าทาย
บรรยากาศดีมากเงียบสงบ เงียบสงบมาก อากาศดีจัง ตรงนี้จะเป็นที่พักแล้วก็เป็นครัวนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีครัวได้สั่งกับข้าวกินแล้วเราจะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่แหละ บรรยากาศก็ดีนะครับนี่ตรงริม ทะเล
ย้อนแสงมาก อาหารมาแล้ว อันนี้เป็นกะเพราทะเล อันนี้เป็นผัดผงกะหรี่ ทะเลนะคะ
ข้าวเที่ยงเรา
ข้าวเที่ยงเรา เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งก่อน เดี๋ยวภูวิวสวยมากทุกคน โอ้ลมเย็นแบบ สดๆ โอ้โห ถึงแบบงงๆเวอร์ หลบก่อนหลบก่อน โอ้ย ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย อุ้ยน้ำใสอะเนี่ย พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เดินชม 150R จะแรงมาก 150R อุ้ยมีหาดด้วยทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
ไม่มีอะไรครับ แค่มานั่งดูวิวเฉยๆ
เฮ้ยคนเรามันต้องการอะไรมากกว่านั้นนะ
แค่นี้แหละ
เฮ้ยดูรูปนี้ก็สวยเลย
แค่มานั่งดูวิว
ดู สวยไหม สวยมาก ตรงนี้วิวสวยมากทุกคน
น้ำนี่มันสงบจริงๆ
ใช่ดู
สงบแบบ ที่เรียกว่าสงบเลย
นี่ดูตรงนี้ดิ มีน้องหมาด้วยแต่น้องหมาบอกว่าไม่กัด แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แสงเริ่มแบบส้มแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้ คือแบบลมแรงมากค่ะทุกคนดูดิเดี๋ยวคลื่นแบบแรงมากเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นคือแบบวิวสวยมาก คือเราไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบน่าจะนานมากน่าจะแบบครั้งล่าสุดน่าจะ ปีใหม่นู่นเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ แบบบรรยากาศที่พักเลย ยังไม่มีใครตื่นเลยทุกคน อุ้ยลมแรงจัดเลย อุ้ยแอบเย็นนะเนี่ย อุ้ยดู <laughs> ลมแรงมาก เป็นไงเป็นไง
เราจะไป ที่พักก่อน แล้วค่อยทักคุยกันว่าจะกินข้าวที่ไหน
อาบน้ำเก็บของ
ใช่ไป